วิธีติดตั้งนะครับ เวลาเราใช้บอร์ดตัว Arduino นะครับ บอร์ดที่เป็น esp แปดสองหกหก นะครับ คราวนี้เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยมันไม่เจอบอร์ดนะครับทำไมไม่เจอบอร์ด ก็กดที่เครื่องมือครับ นี่ครับ กดที่บอร์ดนะ กดที่เครื่องมือ กดที่บอร์ด แล้วมันจะไม่ขึ้นคำว่า แปดสองหกหก แบบนี้ครับ แสดงว่ามันยังไม่เจอบอร์ดนะครับ วิธีการติดตั้งบอร์ดเนี่ย ก็ไปที่ไฟล์ครับ อันแรกนะไฟล์ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ ให้เราใส่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ลงไปนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ย โอเคนะ ผมวางไว้ที่ Notepad ไว้ให้แล้วนะ แบบนี้นะถ้าใครดูบนในคลิปนะ ผมก็วางไว้ใต้ล่างคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะ วางไว้แบบนี้ พอเสร็จแล้วก็กดตกลงไปนะครับ พอตกลงเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาที่เครื่องมือก็ได้ครับ มาที่เครื่องมือ แล้วก็มาที่บอร์ดนะ เรามาที่คำว่าจัดการบอร์ด พอมาที่การจัดการบอร์ดแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรารอโหลดสักแป๊บหนึ่ง รอให้มันโหลดก่อนนะ ต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะ ต้องต่ออินเทอร์เน็ตด้วย แล้วรอให้มันโหลดแป๊บนึง ให้เรากดคำว่าตรงชนิดเนี่ย ตรงทั้งหมดเนี่ย ให้เราเลือกมาคำว่าสนับสนุนก็ได้ มันจะเจอคำว่า แปดสองหก อันนี้นะ by แปดสองหกหก community ต้องอันนี้เลยนะ ต้องอันนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยให้เราลงเวอร์ชันล่าสุดไปเลยนะ ก็คือ สาม จุดเท่าไหร่นี่แหละที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด กดปุ๊บแล้วกดติดตั้ง ถ้ามัน error ถ้ามัน error ก็ติดตั้งจนกว่ามันจะใช้งานได้นะ ติดตั้งขวาใช้งานได้ ตอนที่เราติดตั้งเนี่ยแนะนำให้จะถอดออกบอร์ดออกหรือว่าจะใส่บอร์ดก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดปิดไปนะ มันก็จะขึ้นอ่ามันจะขึ้นบอร์ดแบบนี้ให้เรา นี่ครับ esp แปดสองหกหก แล้ว esp แปดสองหก เนี่ยมันก็มีบอร์ดหลายชนิดให้เราเลือกใช้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็น Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ esp สิบสอง E Module ตรงนี้นะ มันจะเป็นอันนี้ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นอันนี้ ถ้ามันไม่ใช่อันนี้ก็ลองเลื่อนดูนะ ไม่รู้ว่าของแต่ละคนเป็นอันไหน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอันนี้นะ ที่เราซื้อตามเน็ตตามอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอันนี้ ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการตัวติดตั้งบอร์ดครับ